สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ มาพบกับคุณครูริสาซึ่งรับผิดชอบสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 พุทธประวัตินะคะ ในชั่วโมงที่ผ่านมาคุณครูได้ส่งลิงก์การทำแบบทดสอบก่อนเรียน และให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับพุทธประวัติบางตอนไปแล้วบ้างนะคะ คุณครูได้ส่งเข้าไลน์กลุ่มห้องเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนเกี่ยวกับพุทธประวัติ ให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวชี้วัดจะเป็นในส่วนของตัวชี้วัดที่ 2 นั่นก็คือสรุปพุทธประวัติตั้งแต่เสด็จกรุงกบิลพัสจนถึงพุทธกิจสำคัญหรือประวัติศาสนาที่ตนนับถือนะคะ ก่อนที่เราจะไปศึกษาเกี่ยวกับพุทธประวัติ คุณครูได้สรุปบุคคลที่มีความสัมพันธ์กับพระพุทธเจ้านะคะ เพื่อเป็นความรู้เบื้องต้นให้กับนักเรียนดังนี้นะคะ บุคคลที่ 1 พระบิดามีชื่อว่าพระเจ้าสุทโธทนะนะคะ บุคคลที่ 2 พระมารดามีชื่อว่าพระนางสิริมหามายา บุคคลที่ 3 พระมาตุจฉานะคะ หรือว่าน้ามีชื่อว่าพระนางมหาปจาบดีโคตมีนนะคะ บุคคลที่ 4 พระโอรสมีชื่อว่าพระราหุลนะคะ บุคคลที่ 5 ครูคนแรกมีชื่อว่าวิสาวมิตรนะคะ เรามาเริ่มเรียนพุทธประวัติพระพุทธเจ้ากันเลยนะคะ พระพุทธเจ้ามีพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ ซึ่งแปลว่า ผู้ที่สำเร็จความมุ่งหมายหรือผู้สมความปรารถนาตามที่ต้องการแล้วนะคะ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติที่ลุมพินีวันณ ใต้ต้นสาระนะคะ ทันทีที่ประสูติทรงดำเนินด้วยพระบาท7ก้าวเป็นการอุปมาอุปไมยว่า การที่เจ้าชายสิทธัตถะนะคะ กุมารเสด็จดำเนินได้7ก้าวนั้น เป็นการเปรียบให้เห็นถึงการปฏิบัติพุทธกิจของพระพุทธองค์ถึง7แคว้น ซึ่งเป็นแคว้นใหญ่ในชมพูทวีปในสมัยนั้น หรือ7ทวีปในปัจจุบันนะคะ นักเรียนสามารถไปหาหรือศึกษาค้นคว้าได้เลยนะคะว่า7ทวีปมีอะไรบ้างนะคะ วันที่ประสูติจะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน6นะคะ ซึ่งตรงกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั่นก็คือวันวิสาขบูชานั่นเองนะคะ เมื่อประสูติได้7วันมารดาก็สิ้นพระชนม์นะคะ พระองค์จึงอยู่ในความดูแลของพระนางมหาปจาบดีโคตมีนะคะ ซึ่งเป็นน้านะคะ เจ้าชายสิทธัตถะทรงอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราหรือพิมพาขณะที่พระชนม์ได้ 16 พรรษานะคะ และประทับอยู่ในปราสาทสามฤดู ซึ่งพระบิดาทรงโปรดให้สร้างไว้ให้เจ้าชายนะคะ ได้ประทับในแต่ละฤดู แต่ในวันหนึ่งขณะที่เสด็จ ประพาสอุทยานนะคะ พระองค์ ได้ทอดพระเนตรเห็นเทวทูตทั้งสี่ เทวทูตทั้งสี่ได้แก่คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และสมณะนะคะ ทำให้พระองค์คิดว่าการออกผนวชจะช่วยให้พ้นทุกข์ได้ เพราะพระองค์ทรงตระหนักว่าแม้แต่ราชาที่ร่ำรวยและทรงอำนาจก็ไม่สามารถหนีพ้นความทุกข์ได้ ไม่สามารถหนีพ้นความแก่ได้ ไม่สามารถหนีพ้นความเจ็บได้ และไม่สามารถหนีพ้นความตายได้ ขณะที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงคิดเกี่ยวกับการออกบวชอยู่นะคะ มีมหาดเล็กได้เข้ามาแจ้งข่าวว่าพระนางพิมพาประสูติพระโอรสแล้ว เจ้าชายทรงอุทานว่าราหุลซึ่งมีความหมายว่าบ่วงเกิดขึ้นแล้ว ในคืนของวันที่ราหุลประสูตินั้น เจ้าชายสิทธัตถะทรงตัดสินพระทัยออกผนวชนะคะ ในขณะที่มีพระชนม์ได้ 29 พรรษานะคะ โดยทรงม้ากันตกะและไปกับมหาดเล็กที่ชื่อว่าชนะนะคะ ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา ทรงใช้พระขรรค์ตัดพระเมาลีและอธิษฐานเป็นนักบวช นะคะ หลังจากที่ออกบวชแล้ว พระสิทธัตถะ ทรงศึกษาวิชาความรู้ในสำนักของอาสาฬดาบสและอุทุกดาบส ซึ่งเป็นอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในขณะนั้น แต่พระองค์ไม่สามารถ ค้นพบทางดับทุกข์ที่แท้จริงได้ จึงเลิกแสวงหาวิชาความรู้จากสำนักและลัทธิต่างๆ ทรงหันไปบำเพ็ญเพียรโดยการทำทุกขกิริยาหรือการทรมานพระวรกายด้วยวิธีการต่างๆ แต่ก็ไม่ทรงค้นพบหนทางที่จะพ้นทุกข์ ซ้ำยังทำให้พระวรกายทรุดโทรมด้วยนะคะ พระองค์จึงทรงเลิกทรมานพระวรกายและหันกลับมาบริโภคอาหารจากการบิณฑบาตเช่นเดิม ทำให้ปัญจวัคคีย์ที่เคยรับใช้พระองค์เกิดเสื่อมศรัทธาและพากันหนีนะคะ พระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรทุกขกิริยาเนี่ยเป็นระยะเวลาถึง 6 ปีนะคะ เมื่อ พระสิทธัตถะมีพระกำลัง แข็งแรงแล้วพระองค์ได้ทรงประทับนั่งณโคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ใกล้ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรานะคะ โดยตั้งพระทัยแน่วแน่ว่าถ้าไม่ค้นพบทางดับทุกข์จะไม่ยอมลุกจากที่นั่งอีกนะคะ จากนั้นก็ทรงบำเพ็ญเพียรด้วยการเจริญสมาธิ เมื่อจิตของพระองค์เป็นสมาธิแล้ว จึงเกิดเป็นปัญญาในการพิจารณาถึงความเป็นจริงของธรรมชาติทั้งหลายทำให้พระองค์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ขณะที่พระชนมายุได้ 35 พรรษานะคะ วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ก็คือวันวิสาขบูชานะคะ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วได้แสดงธรรมโปรดปัญจวัคคีย์ทำให้โคตัญญะเห็นธรรมและขอบวชเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนาในครั้งนั้นนะคะ พระพุทธเจ้าเสด็จสู่กรุงกบิลพัสดุ์เพื่อแสดงธรรมโปรดพระราชบิดานะคะ หลังจากที่พระพุทธเจ้าทรงเผยแพร่พระพุทธศาสนาเป็นระยะเวลา 45 ปีนะคะ จึงปรินิพพานในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ ในขณะมีพระชนได้ 80 พรรษานะคะ คุณครูก็ได้ทำสรุปนะคะ เส้นเวลาแสดงพุทธประวัติเพื่อที่จะให้นักเรียนได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในช่วงที่ 1 เลยจะเป็นในส่วนของการประสูตินะคะ ก็คือประสูติในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ พระชนมายุ 16 พรรษาได้ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางพิมพานะคะ ในช่วงที่ 3 ก็คือพระองค์ทรงพบเห็นเทวทูตทั้ง 4 นะคะ แล้วก็ตัดสินใจออกบวชในพระชนมายุ 29 พรรษานะคะ ได้ทรงบำเพ็ญเพียรทุกขกิริยาเป็นระยะเวลา 6 ปีนะคะ แล้วก็ตรัสรู้ในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ พระชนมายุได้ 35 พรรษานะคะ แล้วก็มีการแสดงธรรมแก่ปัญจวัคคีย์นะคะ มีโคตัญญะที่เป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนานะคะ เสด็จกลับกรุงกบิลพัสดุ์เพื่อโปรดพระบิดานะคะ แล้วก็ปรินิพพานในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 นะคะ แล้วก็การนับกศ1เนี่ย นับหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพาน ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว 1 ปีนะคะ มาถึงแบบฝึกหัดนะคะ คุณครู มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทั้งหมด 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดได้เลยนะคะ อ่านคำชี้แจงนั่นก็คือคุณครูให้นักเรียนเรียงลำดับเหตุการณ์ที่กำหนดให้ต่อไปนี้แล้วเขียนตัวเลขเรียงลำดับเหตุการณ์หน้าข้อความให้ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็ลองดูว่าทั้ง 10 ข้อหน้าข้อความ ข้อไหนน่าจะเป็นข้อความแรกนะคะ ข้อความไหนน่าจะเป็นข้อความสุดท้าย ลองลำดับเหตุการณ์ดูนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจในส่วนของพุทธประวัติเบื้องต้นนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่รับชมและก็รับฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปวิดีโอในช่วงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ